要和你低空飞行，和你的手机扬起。假如没有你看不清，不如坠入我的心灵。想带你从吵闹到安宁，想带你从多远到专情。
สวัสดีนักเรียนนะครับ เราเหลืออีกนิดเดียวเนาะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ใบงานที่ 14 ของระดับชั้นป .4 อันนี้จะเป็นเรื่องแบบทดสอบการอ่าน เอาละ หมายความว่ายังไง ในบทที่ 14 นี้เด็กๆไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องตกแต่งวาดภาพสวยงามอะไรไม่จำเป็นเลย แต่ หนูจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเด็กๆต้อง อ่านกับครูแม็ก ให้ครูแม็กฟังนะครับ คำว่าอ่านแปลว่าเด็กๆสามารถเอาใบงานมาอ่าน เอาใบงานมาดูได้ไหมลูก ได้เห็นไหมครับครูแม็กไม่ได้ว่านะ แต่หนูจะต้องฝึกอ่านตามลำดับเสียงพินอินให้แม่นเอาละในบทความนี้ที่หนูต้องอ่านคือบทความที่ชื่อว่าหนีเห่าเห็นไหมครับลูกหนีเห่าแปลว่าสวัสดี เอาละทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ บรรทัดแรกนะเด็กๆนะ ฟังครูแม็กแล้วหนูจะจดเป็นเสียงอ่านภาษาไทยก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ครูแม็กอยากจะให้หนูเนี่ยฝึกฟังจากเทปครูแม็กเนี่ย ในวิดีโอนี้และฝึกพูดบ่อยๆนะครับ หนูสามารถกอรีรันได้เป็นล้านๆรอบได้เลยนะ เต็มที่ได้เลยนะครับ บรรทัดแรกออกเสียงตาม你好点点头你好点点头บรรทัดที่สองนะลูกนะ你好握握手你好握握手是谁有礼貌是谁有礼貌我们小朋友我们小朋友คำแปลจะอยู่ด้านขวามือของพวกหนูแล้วเห็นไหมลูกมันจะแปลว่าสวัสดีก้มหัวกันเล็กน้อยเห็นไหมครับเวลาที่เราสวัสดีกัน หรือบางที่ก็สวัสดีแล้วก็เป็นไงลูกจับมือกันใช่ไหมอย่างเช่นชาวฝรั่งเนาะ มันคืออะไรใครกันนะมีมารยาทใช่ถ้าเราทำแบบนี้ เราสวัสดีแบบนี้ คนที่มีมารยาทก็คือพวกเราเองถูกไหมลูกก็คือเด็กๆอย่างพวกเราเองเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวครูแม็กจะพาอ่านอย่างไว ไม่ใช่อ่านอย่างไวอ่านที่มันแบบไม่ต้องอ่านซ้ำมาลูกยาวทีเดียวเลยแล้วถ้าใครต้องการกดย้อนรีพีทหนูก็จะได้กดฟังเต็มๆเลยนะครับ อ้าวพร้อมนะระหว่างนี้เด็กๆก็ ตั้งใจฟังดีๆนะลูก บทความนี้5คะแนนเต็มถ้าเด็กๆอ่านได้แบบนี้คือ 你好你好点点头你好握握手是谁有礼貌我们小朋友ขอเท่านี้แหละนะครับเอาไปเลย5คะแนน。